สวัสดีครับนะครับ ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ มีอะไรก็ add ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ ตามนี้นะครับ ก็มาพบกับพระเครื่องนะครับ ของหลวงพ่อหนุนครับ สุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพารารามนะครับ รวมแร่นะครับ รวมแร่นะครับ ผมนำรวมแร่มาให้ชมสององค์นะครับ มาเทียบกันดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระหางหมากนะครับ ที่หลวงพ่อจะสร้างเองนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นะครับ รอยจานนะครับ หกห้า นะครับ ชัดเจนนะครับ ยันเศรษฐีนะครับ แล้วก็มาดูยุคต้นนะครับ ยุคต้นคือปี หกหนึ่ง นะครับ ความแตกต่างการ การสร้าง หมายถึงว่า มวลสารนะครับ มาดูปี หกหนึ่ง นะครับ ยุคต้นเลยนะครับ นะครับ จะดูเป็นผิว ดูผิวนะครับ เป็นอุกกาบาตเลยนะครับผม มีเสน่ห์ในตัวนะครับ นี่คือเป็นหล่อแบบโบราณนะครับ แล้วมาดูยุคใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ นี่นะครับ พิมพ์พระหางหมากนะครับ ผมมีหนึ่งองค์นะครับ นำมาให้ พี่น้องชมนะครับ รอยจานนะครับ แม้กระทั่งรอยจาน รอยจานนะครับ ดูเข้าไปลึกใกล้ๆนะครับ จะให้เห็นนะครับ นี่นะครับ แล้วมาดูรอยจานนี่นะครับ กระจานเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในในเส้นนะครับ เส้นความคมความอะไรนะครับ จะเป็นปี หกห้า นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ปากกาไฟฟ้านะครับ หรือว่าปากกาการที่เหล็กโลหะจานนะครับ อาจจะไม่คนคนละชนิดกันนะครับ นะครับผม นะครับ ความแตกต่างนะครับ ครับนึกดูครับความข้างๆนะครับ หนาบางนะครับ โอ้ย นะครับ นะครับ ปี หกหนึ่งจะหนาเยอะนะครับ หกห้าจะบางนะครับ นะครับ เนื่องจากมวลสารรวมแร่นะครับ ของหลวงพ่อที่ท่าน สะสมมานะครับ เก็บมานะครับ ค่อนข้างที่ใช้ไป ใช้ไปจำนวนเยอะนะครับ จำนวนเยอะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ ก็เลยสร้างเป็นออกมาเป็นพิมพ์บางนะครับ แบบนี้นะครับ พูดถึง นะครับ เรื่องพุทธคุณนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่นำมาให้ชมนะครับ ผมถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับ ก็บูชาที่วัดนะครับ แต่น่าจะ น่าจะหมดแล้วแหละครับ ต้องเข้าไปขึ้นไปดูอีกนะครับ นี่หล่อแบบช่อนะครับ แต่ช่อนะครับ หล่อแบบโบราณนะครับ แต่ว่า เป็นพิมพ์ พระหางหมากนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อฤาษีนะครับวัดท่าซุงนะครับพิมพ์นี้นะครับ เด่นทางป้องกันนะครับป้องกันนะครับคุ้มครองนะครับ แคล้วคลาดนะครับ นี่นะครับผม นี่เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ปานนะครับนำมาให้ชมนะครับว่า เรา เราอยู่ต้นยุคนะครับก็ ก็เราเลือกที่จะบูชานะครับเลือกได้นะครับ ถ้าเป็นรวมแรกก็ได้หมดนะครับไม่ว่าปี ยุค ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ ส่วนปีหกสาม หกสี่ หกห้านะครับหรือว่าเป็นกำลังออกตอนนี้ก็คือเป็นปีหกหกก็เป็น พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศนะครับผมไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับก็เลยผมส่วนมากผมจะเก็บยุคต้นนะครับยุคนี้นะครับดูดิครับ คำขาวนะครับโอ้ นะครับ แล้วก็มาดูยุคหลังๆจะเป็นแบบนี้นะครับที่ จะสร้างขึ้นมานะครับที่ ที่เห็นนะครับจะเป็นในสีนะครับในสีสีของแร่นะครับ นะครับผมดูนะครับ นะครับ สีเป็นแร่นะครับความมีเสน่ห์นะครับหกหนึ่งนะครับคลาสสิกนะครับส่วนตัวผมชอบหกหนึ่งนะครับคลาสสิกกว่านะครับ เป็นการหล่อหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณแล้วก็ แล้วก็ คลาสสิกดีนะครับสวยนะครับสวยนะครับงดงามนะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ นี่นะครับ รุ่นใหม่นะครับ นะครับดูดูผิวนะครับก็ยัง ก็จะเป็นผิวเรียบๆนะครับส่วนสีวรรณะนะครับก็ จะออกไปทางม่วงนะครับม่วงแล้วก็ มีฟ้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางองค์ก็ออกเป็นสีทองนะครับสีทอง นะครับเป็นความอัศจรรย์นะครับของเนื้อรวมแร่นะครับเนื้อรวมแร่ที่ วรรณะสีนะครับของธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่นำมาทำเป็นมวลสารนะครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ชุบนะครับไม่ใช่ชุบ นะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่หลวงพ่อสร้างเสร็จขาวๆแล้วไปชุบอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือสีออกจากเบ้าเลยนะครับนี่คือสีออกจากเบ้าเลยนะครับผมเพราะผม นะครับ สนิมไม่สนิมไม่ขึ้นนะครับดำไม่ขึ้นนะครับ หิ้งไม่ขึ้นนะครับไม่มีขึ้นนะถ้าเกิดวางแบบนี้บนหิ้งนะครับ เท่าไหร่ก็นะผมเคยวางสองเดือนนะครับสองเดือนกว่านะครับสองเดือนสามเดือนนะครับสีไม่ตกนะครับไม่มีดำไม่มีอะไรนะครับรวมแร่นะครับ ครับผมนำมาให้ชมนะครับ นี่นะครับผม พูดถึงแมวมากวน นะครับพูดถึงพระรวมแร่นะครับยุคต้นหลวงพ่อท่านบอกว่า ออกจากวัดนะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับราคาวัดนะครับแล้วก็มี ปกโพ ปกโพ สมเด็จปกโพนะครับปีปีหกหนึ่งนะครับ ออกจากวัด ห้าพัน นะครับ สมเด็จนั่งบัวนะครับ สามพัน นะครับ นะครับหลังๆมาหลวงพ่อบอกว่าเอาห้าร้อยพอนะครับเพราะว่าเนื่องจากอะไรนะครับดูนะ มวลสารนะครับนี่คำขาวนะครับ คำขาวนะครับถ้าเกิด ดูครับหนักนะครับความหนักหน่วง <laughs> หกหนึ่งนะครับนี่จะบางนะครับ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยหนักนะครับผม ดูครับมวลสารนะครับ ที่ได้ทำไมถึงมีมี หลวงพ่อท่านตั้งตั้งว่า จำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับออกจากวัด หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ หมายถึงว่าปีหกหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุกทุกพิมพ์เลยนะครับทุกพิมพ์นะครับย้ำว่าทุกพิมพ์นะครับไม่ใช่ว่าแค่ แค่แค่แค่ แค่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับทุกพิมพ์เลยนะครับปีหกหนึ่งครับยี่สิบห้าพิมพ์นะครับนับมานะครับส่วนปีหกห้า หกห้าเนี่ยมีอยู่สอง สองแบบคือพระคำข้าวนะครับพระคำข้าว พระคำข้าว มีพระหางหมากนะครับพิมพ์พระหางหมากพิมพ์พระคำข้าวนะครับมีปิดตาจิ๋วเล็กนะครับแล้วก็ มี เหรียญหล่อ นะครับหน้านะครับรูปหน้าหลวงพ่อนะครับครึ่งนะครับจะเป็นโทนสีนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยครับผิวก็แบบนี้นะครับจะเป็นใหม่ๆนะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะครับดูเข้าใกล้ใกล้ผิวนะครับ ครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ ก็เก็บรุ่นนั้นนะครับอาราธนาได้หมดแล้วนะครับผม ส่วนตัวผมก็ชอบหกหนึ่งนะครับเพราะว่าความ ความคลาสสิกนะครับความคลาสสิกนะครับจะหาแบบหล่อแบบโบราณแล้วก็ได้มาสมบูรณ์แบบเนี้ยหมายถึงว่า องค์พระผิวพระอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูนะครับกับพระเนื้อดิน นะครับ นี่นะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ ยุคต้นนะครับนี่คือยุคต้นยุคแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็นี่คือเป็นหกห้านะครับหกห้านะครับ พูดถึงว่าเนื้อของ ของมวลสารนี่คือรวมแรกก็ต้อง หลวงพ่อนะครับวัดพุทธโมกพลารามนะครับ แล้วก็ การนำมวลสารอะไรมาเนี่ยค่อนข้างที่ใช้เวลา อันนานพอสมควรนะครับยี่สิบกว่าปีขึ้นนะครับจากที่ท่านหลวงพ่อท่านเดินธุดงค์นะครับ แล้วก็มวลสารคงจะเหลือน้อยนะครับถึงได้ทำออกมา ในในในแบบบางนะครับผม นะครับ เหมือนกันนะครับ ดูข้างในนะครับ ดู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 ตรงนี้นะครับ ดูเข้าไปนะครับ อันนี้ปีหกห้านะครับ ครับซูมเข้าไปนะนี่ครับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผิวเปิด ผิวข้างนอกเป็นอุกกาบาตนะครับ เป็นคลาสสิกดีนะครับ แต่เปิดเข้าไปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามานะครับ มาดูนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ทำ ทำข้อมูลนะครับ พระหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพลารามนะครับ เพื่อเผยเผยแผ่นะครับ เป็นแนวทางในการเก็บนะครับ เดี๋ยววันไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่า เรื่องตลาดนะครับ ตลาดของพระเครื่องให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ